สวส ขอโทษนะครับไมค์มันอาจจะเดินสายไม่ได้นะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามเรื่องของรายงานงบประมาณ งบลงทุนนะคะ หน่วยงานที่ได้รับเงินงบประมาณงบลงทุนเนี่ยค่ะจะต้องจัดทำเป็นโครงการแล้วก็รายงานในดอกด้วย โดยที่ว่าตามสอบถามดูนะคะว่า รายการงบครุภัณฑ์ทุกอันจะต้องระบุอยู่ในตัวโครงการเดียวหรือว่า แนวทางการทำโครงการทำ ในแนวไหนค่ะ
ครับเดี๋ยว
ครับขออนุญาตนะครับ
อ่ะ ครับศูนย์เลยครับ
คำถามที่ถามมาครับทางศูนย์จะไม่ได้ยินนะครับรบกวนช่วยทวนคำถามออกทางไมค์ให้ด้วยนะครับ
อ๋อศูนย์ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ทางส่วนกลางนะครับถามว่า โครงการที่เป็นส่วนของงบลงทุนจะต้องทุกรายการใช่ไหมครับ
รายการครุภัณฑ์ที่ได้รับงบเนี่ยค่ะก็ต้องถูกระบุอยู่ในตัวโครงการงบลงทุนโครงการ ด้านงบลงทุนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับคืออย่างที่บอกนะครับที่ชี้แจงอยู่ในหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับว่าในส่วนของงบลงทุนต้องมีการจัดทำโครงการนะครับเพื่อ รายงานในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งรายการ ทุกรายการที่ท่านจัดซื้อนะครับจะอยู่ภายใต้โครงการเดียวนะครับคือเพื่อความ สะดวกและความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการนะครับเนื่องจากว่า บางหน่วยงานเดี๋ยวจะมีการได้รับเงินเหลือจ่ายนะครับมารอบ2เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์เพิ่ม เราก็เลยว่าถ้าปรับแผนอันนี้กรณีนี้จะง่ายกว่าคือท่านไปเพิ่มรายการในส่วนของกิจกรรมว่าท่านมีการจัดหาครุภัณฑ์รายการใดเพิ่มมั่ง นะครับแล้วก็กรอบวงเงินเพิ่มเติมเท่าไหร่ นะครับไม่ทราบว่าตอบชัดเจนไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจนะคะว่าโครงการเดียวใส่ทุกรายการของครุภัณฑ์ทั้งหมดนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกคำถามหนึ่งนะคะ การรายงานดอกนะคะของโครงการทั่วไปเนี่ยนะคะแต่เดิมเนี่ยต้องรายงานทุกเดือน ในปีนี้เราจะให้รายงานทางกองแผนให้รายงาน เป็นรายไตรมาส มีการปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ระบบ DOC สามารถรายงานได้ทุกเดือนนะครับแต่กองแผนจะมีการตัดยอดนะครับตัดยอดเพื่อตรวจสอบนะครับในทุกไตรมาส6 9 12นะครับที่จะใช้ตัดยอดตรวจสอบและส่งผู้บริหารครับเราจะตัดยอดตรงส่วนนั้นส่วนหน่วยงานท่านใดที่แบบมีการกำหนดสเกจว่าโครงการอาจจะทำ ระหว่างนั้น และภายในหน่วยงานต้องการมีการกำกับติดตามภายในหน่วยงานอันนี้เราขึ้นอยู่กับทางหน่วยงานนะครับว่าอาจจะมีการถี่กว่านั้นก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆภายในรอบวันที่20ของแต่ละไตรมาสนะครับวันที่20ของเดือนนั้นนะครับท่านต้องรายงานผลผ่านระบบ DOC นะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับ ทางศูนย์ไม่ทราบว่ามีประเด็นคำถามอะไรไหมครับ หรือได้ยินคำตอบไหมครับไม่เผื่อไม่ชัดเจนนะครับ น่าจะไม่มีคำถามอะไรนะครับ ส่วนงานก็ไม่น่าจะมีคำถามอะไรบ้างครับเพื่อเป็นการโอ้พี่เอสุทธิรักษ์เชิญจ้ะ
พี่ขอ confirm นิดนึงนะคะว่าโครงการ DOC เนี่ยที่เราจะต้องลงในระบบเนี่ยก็คือจะต้องมีทั้งงบดำเนินงาน งบรายจ่ายอื่น งบลงทุน แล้วก็งบของเงินบำรุง ใช่ไหมคะ คือ เพื่อที่จะมันจะต้องลิงก์กับเวลาตอนใน DOC ที่ว่าเวลาตอนตัวชี้วัด 1.1 อะค่ะ อยากให้แบบสรุปให้ชัด เพราะว่าตามแผนปฏิบัติการครั้งแรกอะที่ทางฝ่ายแผนให้ส่งเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ มันไม่ได้บอกรายละเอียดว่าต้องมีทุกงบบอกแต่งบดำเนินงานอย่างเดียวอะค่ะ
ในรอบนั้นเราอาจจะต้องขออภัยนะครับที่เราสื่อสารไปได้แค่งบดำเนินงานอย่างเดียวนะครับ แต่เอาล่าสุดเลยนะครับตามกำหนดตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ตามมติผู้บริหารนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้รับจัดสรรไม่ว่าจะหมวดงบใดก็ตามนะครับยกเว้นเงินที่ท่านได้จากองค์กรพิเศษหรือข้อตกลงพิเศษอะไรอย่างนี้เราจะไม่นับนะครับแต่ว่าทั่วไปก็คือ งบประมาณแผ่นดินเงินบำรุง นะครับในส่วนนี้เราจะขอให้ท่านรายงานนะครับ แต่เพื่อความยืดหยุ่นเราเลยตั้งเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเกิดมันจะคลาดเคลื่อนได้เต็มที่ไม่เกิน 15% ของงบประมาณที่ได้รับจัดสรรนะครับคือท่านจะต้องมีโครงการอย่างน้อยๆเงินบวกกันแล้วนะครับต้องอยู่ที่ 85% ของงบประมาณที่ได้รับจัดสรรนะครับ คือภาพรวมเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็อย่างที่เกณฑ์ระบุครับเราก็หักคะแนนท่าน ง่ายๆแค่นั้นครับ
คำถามปีที่แล้วค่ะสุพจน์งานบริการที่ใช้งบบำรุงอะค่ะ ใน service เนี่ยพวกงานบริการเพราะว่าสชพจะมีงานบริการ3งานหลักใช้เงินบำรุงของกรมนะคะทุกปีอย่างเงี้ยต้องรายงานใน DOC ไหมคะต้องมี template หรือว่าช่องการรายงานไหมคะ
อยู่ที่ว่าทางหน่วยงานจะเขียนโครงการในรูปแบบไหนนะครับเนื่องด้วยว่าเราต้องการกำกับติดตามงานทุกงานนะครับ ต้องบอกก่อนว่า DOC อาจจะที่ท่านเข้าใจคือว่าระบบเป็นการติดตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีแต่ความจริงเรากินขอบเขตของการติดตามมากกว่านั้นนะครับคือเราติดตามนอกจากแผนปฏิบัติการแล้วเราติดตามเรื่องของการ จัดซื้อคุรุภัณฑ์เรื่องของการใช้จ่ายเงิน นะครับคือเราต้องดูความสมเหตุสมผลของการใช้เงินเพราะอย่างนั้น ถ้ามีกิจกรรมหรือภารกิจใดโปรดสร้างโครงการนะครับ เพื่อล้อกับงานในส่วนนี้นะครับ และเดี๋ยวรายละเอียดว่าจะเขียนยังไงเดี๋ยวลองมาคุยกันก็ได้นะครับโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ
มันไม่เหมือนโครงการวิจัยหลักเนาะมันจะมีตัวชี้วัดหรือมีอะไรที่เป็น activity ที่ต่างกับไอโครงการวิจัย ร่วมกับการรายงาน
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวไอ้ส่วนนี้เราน่าจะเขียนได้ไม่อันนี้ไม่น่าจะยากมากนะครับยังไงเพราะเราเดี๋ยว มีให้ประกบเลยว่าให้น้องประกบเลยว่าจะเขียนยังไงดีให้มีที่ปรึกษาครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราส่งที่ปรึกษาไปช่วยครับ ไม่น่าจะมีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะเพื่อเวลาประหยัดเวลานะครับนี่ก็เดี๋ยวจะ 10 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญพี่อภินันท์นะครับ มาบรรยายในเรื่องของการใช้งานระบบนะครับ DOC นะครับ เดี๋ยวทาง ตัว login user password เดี๋ยวพี่อภินันท์จะแจ้งใช่ไหมครับในที่ประชุมใช่ไหมครับพอดีมันจะมีตัว user password อยู่นะครับ เดี๋ยวเชิญพี่อภินันท์เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ user pass ไม่ใช่ตัว IP ที่ใช้ในวันนี้นะครับยังไม่ใช่ตัว IP จริงของระบบนะครับเป็นตัวที่เราเอามาสำหรับ ให้นำเสนอเพื่อการเรียนรู้นะครับ ช่องทางในการเข้าระบบท่านเดี๋ยวท่านสามารถเข้าได้ผ่านทางถ้าเกิดระบบจริงนะครับผ่านทางแบนเนอร์ของกองแผนงานและวิชาการนะครับแล้วก็คลิกเข้าที่ระบบ DOC นะครับ ระบบน่าจะเข้าได้น่าจะช่วงวันจันทร์นะครับ ที่ท่านเคย save favorite อะไรต่างๆไว้กรุณา ลบทิ้งนะครับในส่วนนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับมันมีปัญหาเรื่องของการโดนแฮ็กนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะมีการเปลี่ยนตัว IP อยู่ประมาณ2รอบนะครับ ภายในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าเพิ่ง save favorite นะครับแล้วก็เข้าจากตัวนั้นนะครับแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มใช้งานได้นะครับเข้าทางแบนเนอร์ ที่อยู่หน้าเว็บกองแผนงานและวิชาการก่อนนะครับผมส่วน ที่เดี๋ยวขึ้นทางจอนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการ อบรมวันนี้นะครับครับเดี๋ยวเชิญพี่อภินันท์เลยครับ
ขออนุญาตค่ะ อ้าว
ศูนย์ไหนนะครับผม
ศูนย์อุดรค่ะ
อุดร ครับศูนย์อุดร
ต่อ ให้มันเห็นชัดกว่านี้ได้ไหมคะมันมองไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อมองไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะระบบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูหน้าจอไม่ได้เหรอคะอืม
แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับก็กล่าวสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น เรื่องของการ ทำงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในส่วนของการบันทึกข้อมูลแผนงานโครงการเรื่องของการเงิน แล้วก็ผลการดำเนินงานนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปี 2560 นะครับ ที่เราจะต้องเริ่มดำเนินการใหม่ทุกปีนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับการทำงานของเรามากขึ้นนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับที่เราจะอบรมนะครับ เราจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 2 ตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวที่อยู่ ด้านในห้องนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวล่างนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ โดยการใช้ Connect Wi-Fi นะครับ ใช้คำว่า Training นะครับ Training ที่อยู่ในระบบนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องในห้องประชุมนี้นะครับ ท่านเปิด อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ Connect นะครับ Connect Wi-Fi ที่ชื่อ Training นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าระบบเขาถามก็ใส่ password ก็คือคำว่า password เฉยๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะว่ามันจะบอกว่า no internet connect นะครับ ก็คือหมายว่ามันไม่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ เมื่อไหร่ที่ท่าน connect ตรงนี้ปุ๊บ Google อะไรใช้ไม่ได้เลยนะครับ จะใช้ได้เฉพาะในห้องนี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์เลข IP ตัวนี้นะครับ ลอง connect ดูก่อนนะครับสำหรับของต่างจังหวัดนะครับของศูนย์นะครับ ให้เข้าผ่าน IP นะครับ 110.164.192.180 นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับของต่างจังหวัดและแถบสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ของใครที่ผ่านอินเทอร์เน็ตออกไปจะต้องไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยกำลังทำการปรับปรุงอยู่นะครับ ว่าเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของ bug ของระบบนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เซิร์ฟเวอร์ทดสอบไปก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของตัวที่เราเซตไว้เต็ม 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะเป็นเรื่องของการ ทำงานว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ เคยอบรมแล้วก็ concept ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับสำหรับคนที่มาใหม่เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังว่าเราต้องทำอะไรในระบบนี้บ้างนะครับ เพื่อจะได้เป็นการซักซ้อมแล้วก็ทำในทิศทางเดียวกันนะครับ นะครับในส่วนกลางนะครับก็ Connect ได้แล้วก็เข้า URL เลยนะครับ ผมปกติตอนนี้ผมใช้เป็นตัว Firefox อยู่นะครับก็เวลาเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปีงบประมาณ 60 นะครับเป็น Budget SRV นะครับอันนี้คือชื่อโดเมนที่เราจะเข้านะครับหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ของใครที่เข้า Wi-Fi ไม่ได้เรียกน้องด้านหลังได้เลยนะครับให้เข้าไปช่วยนะครับ ในขณะที่เราลองเข้าผมก็จะขออธิบาย ข้อมูลก่อนนะครับว่าคอนเซ็ปต์เรามันมีอะไรบ้างนะครับในปีนี้นะครับในเรื่องของงบประมาณของเราเนี่ยนะครับเราก็จะรวมในส่วนของตัวงบประมาณที่เราต้องติดตามนะครับในเรื่องที่ระบบวางเอาไว้นะครับก็คือ1มีเงินงบประมาณนะครับเงินงบประมาณก็เป็นเงินในส่วนที่เราได้รับจากขาวคาดแดงของสำนักงบประมาณลงมานะครับเราก็จะใช้คำว่า B1 เป็นเงินงบประมาณหลักนะครับ แล้วก็มีเงินบำรุงนะครับมีงบกลางแล้วก็งบเบิกแทนกันนะครับที่จะอยู่ในระบบนะครับ ข้อมูลนะครับในส่วนของ user password นะครับ user ของปีนี้เนี่ยเราใช้ของปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็จะมีในส่วนของการล็อกอินสำหรับเจ้าหน้าที่เดิมนะครับเจ้าหน้าที่ที่มี user password อยู่แล้วเนี่ยนะครับใช้ของปีที่แล้วได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะต้องระบุเรื่องของ ID หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปในครั้งแรกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ระบบนะครับซึ่งเขาจะถามแค่ครั้งเดียวต่อไปก็ใช้ user password เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มี user password เลยนะครับหลังจากที่เข้าโปรแกรมปุ๊บเนี่ยนะครับท่านก็สามารถเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงหน้าจอเนี่ยนะครับมันจะมีบริการข้อมูลแล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมี user password ในปีที่ผ่านมานะครับให้เข้าตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะทำการลงทะเบียนก่อนนะครับของใครที่มีอยู่แล้วเคยทำเมื่อปีที่แล้วอยู่แล้วให้ใช้ user password ตัวเดิมที่เรามีอยู่นะครับแต่ว่าต้องอ้างอิงในเรื่องของเลขบัตรประจำตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังใส่นะครับข้อมูลในวันนี้เนี่ยจะไม่ถูกจัดเก็บในการใช้งานจริงทั้งหมดนะครับหลังจากที่ท่านลงอะไรแล้วก็ตามเมื่อระบบใหม่ขึ้นท่านต้องทำ ใหม่หมดนะครับเพราะว่าไม่ได้ยกข้อมูลจากตรงนี้เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์จริงเลยนะครับวันนี้คีย์ยังไงก็ได้ให้เข้าใจแค่นั้นเองนะครับ ตัวข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยนะครับหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านก็ระบุไปเลยนะครับชื่อสกุลต่างๆนะครับเลือกสังกัดให้ถูกนะว่าท่านอยู่สังกัดที่ไหนนะครับ เนื่องจากมีบางหน่วยงานที่มีการยุบรวมนะครับกรณีที่มีการยุบรวมเจ้าที่ที่เป็น user password เดิมนะครับท่านต้องเข้าไปล็อกอินเข้าไปแล้วก็ปรับแก้ นะครับ ปรับแก้ข้อมูลของตัวเองก่อน เพื่อให้จะไปผูกกับหน่วยงานใหม่นะครับกรณีที่มีการยุบรวมหน่วยงานเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งรหัสเดิมเนี่ยสมมุติเรามีรหัส 804 อยู่นะครับ ปรากฏว่าพอปีนี้ยุบรวมกันปุ๊บนะครับ รหัสมันก็จะไปผูกกับอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเราอยู่หน่วยงานไหนนะครับ อย่าลืมเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้ตอนลงทะเบียนก็จะมีเลขบัตรนะครับ อันนี้คือลองทดลองวันนี้นะครับ แต่ของจริงท่านก็ใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีการตรวจสอบนะครับ ว่าเลขบัตรมันถูกต้องไหมนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของระบบนะครับ เราก็จะมีข้อมูลที่ทดสอบอยู่ในนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่นงบประมาณในเรื่องของงบดำเนินงานนะ